แอปเดียวเที่ยวทั่ววัด การท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์วิถีใหม่ทางออนไลน์ของคณะสงฆ์วัดอรุณราชวรารามแบบ New Normal จากสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า อยู่ในขณะนี้ทำให้สถานที่ท่องเที่ยวต่างๆต้องปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ไม่เว้นแม้แต่วัดวาอารามอย่างวัดอรุณราชวรารามราชวรมหาวิหารที่ต้องปิดวัด หยุดให้นักท่องเที่ยวและพุทธศาสนิกชนได้เข้ามาเที่ยวชมความสวยสดงดงามของวัดอรุณราชวราราม ไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมนี้ แต่อย่างไรก็ตามนักท่องเที่ยวและพุทธศาสนิกชน ยังสามารถเที่ยวชมวัดอรุณได้ในรูปแบบของแอปพลิเคชันที่ทางวัด นำเทคโนโลยีสมัยใหม่มาใช้ที่มีชื่อว่าแก่นแก้วออนทัวร์บายกระฉ่อน โดยเพื่อนนักท่องเที่ยวและพุทธศาสนิกชนสามารถชมโบราณสถานโบราณวัตถุที่สำคัญภายในวัดอรุณราชวรารามแบบ สามร้อยหกสิบ องศา ผ่านแอปพลิเคชัน และเป็นการตอบโจทย์การท่องเที่ยววิถีใหม่แบบ New Normal วัดอรุณราชวรารามราชวรมหาวิหาร เป็นหนึ่งในวัดพระอารามหลวงที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สิบเก้า คณะสงฆ์วัดอรุณราชวรารามโดยพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระธรรมรัตนดิลกกรรมการมหาเถรสมาคมเจ้าคณะภาคเก้าเจ้าอาวาสวัดอรุณราชวราราม ประกาศปิดวัด ตั้งแต่วันที่ หก ถึง สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ทางวัด จึงได้จัดทำแอปพลิเคชันการท่องเที่ยวแบบ สามร้อยหกสิบ องศา ขึ้นมาเพื่อบริการให้เพื่อนนักท่องเที่ยวและท่านพุทธศาสนิกชน ได้มีโอกาสเข้าชมความสวยสดงดงามภายในวัดอรุณแบบเสมือนจริงทางออนไลน์ ผ่านทางแอปพลิเคชัน แอปเดียวเที่ยวทั่ววัด
ขอเจริญพรแอปพลิเคชันนี้ทางคณะสงฆ์วัดอรุณราชวรารามนำโดยพระเดชพระคุณพระธรรมรัตนดิลกกรรมการมหาเถรสมาคมผู้รักษาการแทนเจ้าคณะภาคเก้าเจ้าอาวาสวัดอรุณราชวรารามได้จัดทำขึ้นเพื่อให้พุทธศาสนิกชนและประชาชนทั่วไปรวมทั้งนักท่องเที่ยวที่จะเข้ามาชมความงามหรือมาทำบุญโบราณสถานภายในวัดอรุณราชวรารามแห่งนี้สามารถมาชมความงามผ่านทางแอปพลิเคชันแอปเดียวเที่ยวทั่ววัดซึ่งภายในแอปพลิเคชันนี้จะสามารถเที่ยวชมความงามของวัดอรุณราชวรารามได้แบบเสมือนจริง สามร้อยหกสิบ องศาและยังรับชมวิดีโอ ประวัติและความเป็นมาของโบราณสถานที่สำคัญหลายจุดเป็นต้นว่าพระปรางพระอุโบสถพระประธานภายในพระอุโบสถ และยังมีโบราณสถานที่สำคัญอันอื่นอีกมากมายอย่างละเอียดครบถ้วนภายในวัดอรุณราชวรารามขอเจริญพร
โดยวิธีการใช้งานเพียงท่านสแกน คิว อาร์ Code และกดลิงก์เข้าไป ก็สามารถรับชมความสวยสดงดงามของวัดอรุณราชวรารามแบบเสมือนจริงได้ทันที อย่างบริเวณนี้จะเป็นพระปรางวัดอรุณ ซึ่งถือว่าเป็นแลนด์มาร์คสำคัญอีกสถานที่หนึ่งของประเทศไทย ที่ชาวต่างชาติให้การยอมรับ โดยสามารถหมุนดูโดยรอบเพื่อชมความงดงามของพระปรางวัดอรุณ อีกทั้งยังมีวิดีโอในการบอกเล่าประวัติความเป็นมาของพระปรางวัดอรุณโดยละเอียด เสมือนท่านได้ชมมีไกด์นำเที่ยวส่วนตัว อีกหนึ่งจุดสำคัญของวัดอรุณราชวรารามนั่นก็คือพระวิหาร ซึ่งเป็นที่ประดิษฐาน พระพุทธรูปปรางมารวิชัย ที่มีพระนามว่าพระพุทธชัมพูนุชมหาบุรุษลัคนาอสีตยานุบพิตร ซึ่งเป็นพระพุทธรูปสำคัญที่มีประวัติความเป็นมาน่าสนใจเป็นอย่างยิ่ง โดยบนพระเศียรขององค์หลวงพ่อนี้ มีพระบรมสารีริกธาตุสำคัญประดิษฐานอยู่ และมีวิดีโอบอกเล่าเรื่องราว ประวัติความเป็นมาขององค์หลวงพ่อพระแจ้ง ซึ่งเป็นพระพุทธรูปโบราณสำคัญของวัดอรุณราชวราราม ที่มีประวัติความเป็นมาน่าอัศจรรย์ใจเป็นอย่างยิ่ง และภายในพระอุโบสถวัดอรุณราชวราราม ยังมีภาพจิตรกรรมฝาผนังโบราณ ที่เขียนโดยช่างเขียนชาววังโบราณ ตั้งแต่สมัยต้นกรุงรัตนโกสินทร์อายุกว่า สองร้อย ปี บอกเล่าเรื่องของพระพุทธประวัติของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า โดยละเอียดล่อผนังพระอุโบสถ ประติมากรรมโบราณที่มีความสำคัญและทรงคุณค่าของวัดอรุณราชวรารามอีกสถานที่หนึ่ง นั่นก็คือยักษ์วัดแจ้ง หรือรูปยักษ์ยืนวัดอรุณ ที่มีประวัติความเป็นมาของการสร้างอย่างยาวนาน ตั้งแต่ครั้งในอดีต เป็นประติมากรรมรูปยักษ์ยืน ที่มีความสวยสดงดงามวิจิตรการตาเป็นอย่างยิ่ง ยักษ์วัดแจ้ง เป็นประติมากรรมของการปั้นยักษ์โบราณคู่แรกของประเทศไทย ในพระอุโบสถน้อยของวัดอรุณ ยังเป็นที่ประดิษฐาน พระรูปและป้ายสถิตดวงพระวิญญาณอันศักดิ์สิทธิ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ที่ท่านพุทธศาสนิกชน และนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกให้ความเคารพรักและศรัทธาในพระองค์ท่าน เดินทางมากราบไหว้ขอพรจากพระองค์ท่านกันเป็นจำนวนมาก และในพระอุโบสถน้อยหลังนี้ ยังเป็นที่ประดิษฐาน พระแท่นบรรทมของพระองค์ท่าน ที่มีความเชื่อกันมาแต่ครั้งโบราณว่า หากผู้ใด ได้มีโอกาสเข้ามารอดคานใต้พระแท่นบรรทมหลังนี้แล้ว ชีวิตจะพบแต่ความสุข ความเจริญ พบแต่สิ่งดีๆ เสริมความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตและครอบครัว อีกทั้งภายในแอปพลิเคชันแอปเดียวเที่ยวทั่ววัดของวัดอรุณราชวรารามแอปนี้ ยังมีฟังก์ชันบอกแผนที่โดยรอบของโบราณสถานสำคัญ ของวัดอรุณราชวราราม เพื่อให้เพื่อนนักท่องเที่ยวสามารถคลิก เลือกชมจุดของโบราณสถานสำคัญที่ต้องการรับชม เพื่อให้ง่ายต่อการใช้งาน โดยจะมีทั้งหมดด้วยกัน สาม สี คือ หนึ่ง สีเขียว จะเป็นสตรีทวิว เพื่อให้ท่านผู้ชมสามารถเดินเที่ยวชมบริเวณภายในของวัดอรุณราชวราราม ได้แบบเสมือนจริง เหมือนเรากำลังอยู่ในบริเวณนั้นจริงๆ สอง สีน้ำเงิน จะเป็นการเข้าไปชมความสวยสดงดงามอยู่บริเวณภายใน เช่นพระวิหาร พระอุโบสถ ซึ่งเมื่อท่านผู้ชมกดเข้าไป ภายในบริเวณดังกล่าว จะมีคลิปวิดีโอบอกเล่าเรื่องราวประวัติศาสตร์ความเป็นมาโดยละเอียดทั้งหมด และ สาม สีแดง จะเป็นคลิปวิดีโอที่บอกเล่าเรื่องราวประวัติความเป็นมาของโบราณสถาน โบราณวัตถุสำคัญทั้งหมด ภายในวัดอรุณราชวรารามทั้งพระอาราม แอปเดียวเที่ยวทั่ววัด เป็นแอปพลิเคชัน การท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์แบบวิถีไทยทางออนไลน์ ของคณะสงฆ์วัดอรุณราชวราราม ในยุคที่พี่น้องประชาชนต้องหยุดอยู่บ้าน เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า ที่สามารถตอบโจทย์การท่องเที่ยววิถีใหม่แบบ New Normal ได้อย่างแน่นอนค่ะ เบญจมาศอักษรนิด แก่นแก้วออนทัวร์บายกระชอน รายงาน